สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของไอซ์ชนิกาเนาะ และนี่คือ CHANIKA TAROT นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปเจาะความรักนะของชาวธาตุดินนะคะ หรือว่าคนที่เกิดในราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ ชาวธาตุดินนั่นเอง เป็นดวงความรักอย่างเดียวเลยนะ เป็นช่วงเอ่อคนช่วงช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคม ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ย ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะแบ่งเป็น สาม พาร์ทด้วยกันนะ คนโสด คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะ โอเค เริ่มจากคนโสดเลยนะคะ ขอดูหน่อยซิว่าไพ่ภาพรวมใบหนึ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อืม คนโสดคะ คุณดูเหมือนจะมีการติดต่ออะไรบางอย่างเข้ามานะ คุณอาจจะได้ติดต่อคนที่คุณเคยรู้สึกดีด้วย หรือว่าคนใหม่ๆก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจริงๆ คุณก็เหมือนจะโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักเลยเหมือนกัน ไหนดูหน่อยซิว่า เออ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ สำหรับคนโสดนะ ในเรื่องความรัก มีไพ่ The Star Six of Wands นะคะ แล้วก็ Three of Swords อืม ดูเหมือนว่าจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคนที่ เอ่อ อาจจะเจอกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็แบบสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีการติดต่อพูดคุยกันตลอดนะคะ แต่ว่า เอ่อ เท่าที่ดูเนี่ย ในครึ่งเดือนหลังเนี้ย คุณก็จะได้พูดคุยกับเขามากขึ้นนะคะ ได้ติดต่อหรือว่าอะไรกันมากขึ้น แต่ว่าตัวคุณบางทีอาจจะไปรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างของเขาที่ทำให้คุณผิดหวังในตัวเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ทำให้แบบเราอาจจะกลับมาคิดมากอะไรไง แต่ว่าเท่าที่ดูก็เหมือนจะยังได้ติดต่อกันอยู่นะคะ หรือถ้าเกิดใครที่โสดสนิทตอนนี้ มองว่าคุณจะได้เจอหรือว่าได้พูดคุยกับคนที่เข้ามาใหม่ๆในชีวิตมากขึ้น บางทีคุณอาจจะไม่ได้นึกว่าคุณจะชอบเขาอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำ แบบว่าพูดคุยกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ไหนดูหน่อยซิว่าตัวคุณเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง คุณอยากที่จะแบบมีความรักไหม หรือว่ายัง ยังอยากที่ยังโฟกัสกับงานอยู่นะคะ King of Pentacles โอ้ย King of Cups อืม ดูตัวคุณไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ว่าจะต้องมีแฟนหรือว่าจะต้องมีคนรักเข้ามาหรืออะไรก็ตาม คุณดูเหมือนช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่โฟกัสเรื่องงาน แต่ว่าเรื่องงานคุณน่าจะปังอยู่นะ อืม แล้วก็แบบโฟกัสเรื่องงาน ถ้าเกิดคนที่เข้ามาเขาน่าจะเป็นการคุยพูดคุยหรือว่าปรึกษากับคุณได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเท่าที่ดูมันยังแบบไม่ได้พัฒนาอะไรไปกับใครสักเท่าไหร่นะคะ คุณยังอยู่กับที่อยู่นะ แล้วก็แบบถ้าเกิดคนที่เข้ามาจริงๆเนี่ย น่าจะเป็นการแบบเข้ามาพูดคุย แล้วก็ทำให้เรารู้สึกดีในช่วงระยะเวลาแบบในช่วงเนี้ย แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้เกี่ยวกับเขา ทำให้เราแบบพยายามที่จะไม่คาดหวังอะไรต่างๆในเรื่องความสัมพันธ์ อย่างนั้นมากกว่านะคะ คือคุณอาจจะมีคนที่เข้ามาแล้วทำให้ทำให้คุณรู้สึกดี แต่ว่าคุณเหมือนกับยังอยู่ตรงนี้ก็คือแบบยังไม่อยากที่จะขยับขยายไปว่าแบบเราจะยังไงต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ คือยังไม่ได้คิดถึงอนาคตอะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ตัวคุณเองก็โฟกัสเรื่องงานมากกว่าความรักด้วยนะคะ เท่าที่ดูนะ อืม ไหนดูซิถ้าเกิดมีคนเข้ามาจริงๆเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ อืม มีไพ่ Devil Seven of Wands นะคะ แล้วก็ Two of Pentacles ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นการพูดคุย แล้วก็ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วย คุณอาจจะได้แบบ ถ้าเกิดคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำงานร่วมกัน แล้วก็ใกล้ชิดกันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้น หรือว่าคือรู้จักกันในเรื่อง ในเบื้องลึกมากขึ้นด้วยก็เหมือนกันนะ เขาก็รู้สึกแบบว่าคุณก็มีความดึงดูดเขามากระ ระดับหนึ่ง ก็ ก็เลยแบบอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความรู้สึกหวั่นไหวกับเราอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะมี อายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าอะไรที่รู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะสมกับคุณสักเท่าไหร่ แล้วก็คุณเองก็ดูเหมือนไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักสักขนาดนั้น เขาก็เลยกล้าๆกลัวๆเหมือนกันนะคะ ที่จะพูดคุยกับคุณอะไรแบบนั้น อืม ประมาณนี้นะคะ เรื่องราวก็คือมันจะอยู่แบบว่าขยับไปขยับมาไม่ ไม่ค่อยเข้าที่สักเท่าไหร่นะ สำหรับคนโสดนะคะ คือเหมือนกับมันยังไม่ได้แบบพัฒนาความสัมพันธ์กันไปขนาดนั้น ก็เลยคิดว่ายังคุณยังจะโสดอยู่นะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้ามีคนเข้ามาก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าคุณดูเหมือนกับอาจจะไม่ได้ทำตัวเหมือนไม่สนใจเขา หรือว่าถ้ามีโอกาสพัฒนาแบบใกล้ชิดกันจริงๆอ่ะ คุณก็เหมือนกับรู้สึกเหมือนกับยังไม่พร้อมที่จะแบบพัฒนากันไปอะไรแบบนั้นมากกว่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่โสดนะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ละกัน ถ้าเกิดมีคนเข้ามาในชีวิตก็ลองเปิดใจให้เขาสักนิดนึงนะ อืม โอเค ไปกันต่อนะคะสำหรับคนที่ เอ่อ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวธาตุดินนะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน โอเค ไหนขอดูไพ่ภาพรวมหน่อยสิ สิ่งที่คุณจะต้องเจอเนี่ย เป็นยังไงบ้างเรื่องราวของคุณไม่ชัดเจนเนี่ย อืม Page of Pentacles ดูเหมือนว่าคุณมีความสุขกับ กับความสัมพันธ์นี้นะ เขาอาจจะให้อะไรดีๆ ให้ความรู้สึกดีๆ แล้วก็โอเคกับคุณมากๆเลย ขอดูสถานการณ์นิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง Nine of Wands The Chariot แล้วก็ Ace of Swords นะคะ โอ้ บทจะดีก็ดีมากๆเลย รู้สึกว่าคุณจะแฮปปี้ไปกับการที่มีเขา แล้วก็บางทีอาจจะได้ เอ่อ ท่องเที่ยวหรือว่าไปไหนมาไหนด้วยกัน หรือว่าตกลงที่จะแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีกิจกรรม แอคทิวิตี้ ด้วยกัน ที่ ที่เหมือนกับทำให้สนิทกันมากขึ้น แล้วรู้สึกแบบดีมากขึ้น แล้วก็รู้สึกเปิดในความสัมพันธ์มากขึ้นว่า เอ่อ มีกันอย่างนี้อ่ะ มันไม่ได้แย่จริงๆนะ แล้วก็ดูเหมือนกับ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ คือรู้สึกดีมากขึ้น แต่ว่ายังไม่ถึงกับขั้นว่า จะเปิดใจไปเลย แต่ว่า แต่ว่าก็แง้มๆมาแล้วอะ เออ แต่ว่าดูเหมือนว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะ จะยัง ยังไม่ได้แบบว่าต้องการความมั่นคงว่าแบบจะต้องมีแฟนหรืออะไรขนาดนั้น แล้วก็เขามีความสุขกับเรา แล้วเขาก็พอใจ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าพอใจเหมือนกันที่มีความสุขในการที่มีเขาอยู่อะไรเงี้ย เขาดูเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ไหนดูหน่อยซิว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณนะ อืม Seven of Swords นะคะ Hierophant แล้วก็ Hermit เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากๆเลย ในการที่พูดคุยหรืออะไรเงี้ย เขาอะไม่แน่ใจว่าคุณน่ะ เออ รู้สึกอย่างนั้นกับเขาจริงๆหรือเปล่า หรือว่าการกระทำคุณอาจจะนิ่งๆเกินไปหรือเปล่า ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเข้าไปไม่ถึงตัวคุณเลยจริงๆ แล้วก็ตัวเขาเองอะก็มี มีความแบบว่ารู้สึกเหมือนกับไม่ไว้วางใจคุณขนาดนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เขารู้สึกเหมือนประมาณว่า ไม่ไว้ใจคุณในเรื่องว่าคุณไปมีคนอื่นหรือเปล่า มีการหึงหวงในความสัมพันธ์ทั้งๆที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะ เขาก็มี มีความแบบนั้นอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรขนาดนั้น หรือถ้าแสดงออกก็แบบว่าคุณอาจจะ ไม่ชอบอะไรแบบนั้นก็ได้ใน ในเวลาเขาหึงหรือว่าเขาหวงอะไรเราอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็ไม่กล้าที่จะก้าวก่ายในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับเราสักเท่าไหร่นะคะ อืม ไหนดูหน่อยซิว่าตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกยังไงกับเขาคะ อุ๊ย อุ๊ย อืม ไพ่ดีดมากเลยวันนี้ อืม แอบนึกในใจว่าคุณไม่ได้คุยกับเขาคนเดียวหรือเปล่าอะ เขาเองไม่ค่อยไว้ใจคุณสักเท่าไหร่ในเรื่องความสัมพันธ์ แล้วคุณเอง ก็ไม่ได้ไว้ใจเขาขนาดนั้น แต่ว่าแค่มีความสุขร่วมกันเวลาพูดคุยกับเขา รู้สึกดีที่มีเขาอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ตัวคุณดูเหมือนกับไม่ได้พร้อมที่จะอยากที่จะคบกับเขา หรือว่าไม่ได้ปักหลักว่า เออจะคุยกับคนนี้ หรือตัวคุณเองอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตอื่นนอกจากเขาอีกด้วยนะคะ คุณไม่ได้โฟกัสที่คนคนเดียวนะ เออ ก็เลยรู้สึกว่า อ่า ตัวคุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองในการที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามา แล้วก็ไม่ได้ปักหลักว่าจะเป็นคนที่ ที่แบบคุยกันจริงๆจังๆอะไรแบบนั้น แล้วก็ คุณก็คงอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะ ยังไม่โฟกัสว่าจะต้องเป็นเขา แต่ว่ารู้สึกดีที่มีเขาก็คงจะมีกันไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ยังไม่ตัดสินใจในเรื่องความสัมพันธ์ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย คนที่ตัดสินใจในความสัมพันธ์จริงๆ คงจะต้องเป็นคุณนะ ว่าจะเดินออกหรือจะไปต่อ อืม ไหนดูบทสรุปให้สักนิดนึงนะคะ ในช่วงเดือนครึ่งเดือนนี้นะ อืม Page of Swords นะ High Priest แล้วก็ King of Wands อ๋อ ดูเหมือนว่าจะคงยังอยู่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ มีความสุขร่วมกัน แล้วก็โอเคแยกย้ายไปทำงาน แล้วก็มาเจอกันบ้าง มาพูดคุยกันบ้างอะไรแบบนั้น แต่ว่าใน ในการที่ว่าใครสักคนจะตัดสินใจในความสัมพันธ์ดูเหมือนได้แค่คิดอะ แต่ก็ไม่ได้พูดออกไป ไม่ได้แบบ เออ พัฒนาไปมากกว่านี้ที่แบบว่าในเรื่องสถานะนะคะ แล้วก็ไม่ ไม่ได้แบบอยากที่จะจากกันไปอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจด้วยว่าคุณกับเขาว่าคุยกันแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ คุยกันแบบไม่ได้บอกใคร ไม่ได้ ไม่ได้บอกคนรอบข้าง หรือว่าไม่ได้เปิดเผยในความสัมพันธ์ขนาดนั้น แต่แบบมีความสุขร่วมกันสองคนอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ อืม ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้แบบว่า เออ ถึงไม่ได้แบบมีสถานะ ก็ขอให้มีความสุขในการอยู่ด้วยกันก็แล้วกันนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เก็บไพ่แป๊บนึง ไพ่ตก โอเค มากันต่อนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะ คนมีคู่ชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนครึ่งเดือนหลังนะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โอเค ขอดูสักนิดนึงนะว่า ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นประมาณไหนนะ ไพ่ประจำครึ่งเดือน <laughs> อู้ เป็นไพ่ The Sun ค่อนข้างดีเลยนะ ไหนขอดูเรื่องความสัมพันธ์หน่อยซิ มี The Chariot The Magician แล้วก็ Eight of Swords ดูเหมือนความสัมพันธ์คุณไม่แน่ใจว่าเป็นข้าวใหม่ปลามันที่แบบเพิ่งคบกันหรือเปล่า หรือว่าถ้าคบกันนานแล้วดูเหมือนมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะได้ไปเที่ยว อาจจะได้ไปช้อปปิ้ง หรือว่าทำอะไรดีๆด้วยกัน มีความสุขร่วมกันนะคะ แล้วก็แบบได้พูดคุยกันมากขึ้น หรือว่าในวันหยุดอ่ะ คุณอาจจะใช้เวลาวันหยุดนั้นอยู่กับ อยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบทำอะไรที่มันรู้สึกดี รู้สึกสบายใจ เป็นความสบายใจให้กันและกันอะไรแบบนี้ ดูแบบแฮปปี้มากๆเลยนะคะ สำหรับ สำหรับครึ่งเดือนหลังนี้เนาะ อืม ไหนดูหน่อยซิว่า เอ่อ เขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณคะ อืม มีไพ่ Hermit ด้วย The Moon แล้วก็ Page of Wands ไม่แน่ใจว่าตัวคุณน่ะ เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ มีช่องว่างในความสัมพันธ์นิดนึง อาจจะแบบว่าคิดมากกังวลได้ง่าย หรือว่างอนได้ง่าย แล้วทำให้เขาต้องเป็นคนที่แบบว่าเข้าไปง้อ หรือว่าเข้าไปถามคุณอยู่ตลอดว่า เอ้ย คุณเป็นอะไร หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับรู้สึกแอบกังวลอยู่ในใจ แต่ว่าคง คงไม่ได้พูดอะไร น่าจะเก็บไว้คิดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมองว่าบางมุมเหมือนกับเขาไม่กล้าที่จะเข้าไปถามตรงๆ แล้วก็ แล้วก็ให้คุณเป็นคนแบบว่าเคลียร์ เคลียร์พลังงานตัวเองไปเองอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเกิดมีอะไรที่แบบว่ารู้สึกติดค้างในใจ เขาก็จะไม่ได้แบบว่าเคลียร์กับเราตรงๆอะนะ เขาอาจจะแบบคิดแล้วก็แบบหายไปเองอะไรเงี้ย คือเขาไม่อยากให้มันเกิดความสัมพันธ์แย่ๆขึ้นมา เขาจะทำแต่สิ่งดีๆให้คุณได้รับรู้อะไรอย่างงี้มากกว่านะคะ ไม่รู้ว่าใครงอนใครกันแน่นะ แต่ว่ามันมีความคิดมากอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ไม่ได้แสดงออกมา เพราะรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ไหนดูหน่อยซิว่าคุณเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะกับเขานะ Three of Wands Knight of Swords นะคะ แล้วก็ Temperance อืม ตัวคุณอะ จริงๆ ถ้าเกิดคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว คุณอาจจะมีอะไรที่อยากที่จะทำร่วมกันที่มันเป็นแบบหุ้นส่วน หรือว่าเพิ่มเติมอะไรมาจากนั้น อาจจะมองถึงความมั่นคงมากขึ้นแล้วก็ได้นะคะ หรือว่า เอ่อ เริ่มคิดว่าแบบว่าอยากทำอะไรกับเขาในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย แบบมีความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นิดนึงที่แบบว่า เอ่อ พัฒนาไปจากเดิมที่มันที่มันเป็นแค่แฟน อาจจะแบบมีอะไรที่ทำร่วมกันมากขึ้น มีอะไรลงทุนด้วยกันมากขึ้น หรือว่าเริ่มคิดจริงจังในเรื่องความสัมพันธ์ไปแล้วอะไรเงี้ย คือคุณค่อนข้างคิดแบบว่ามองในสิ่งที่ที่มันเป็นแล้วมีความสุข แล้วก็มองไปข้างหน้ามากกว่าเขานะ เขาจะแบบคิดมากมากกว่าคุณนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูก็คือทั้งคู่เนี่ยพยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำอะไรดีๆให้อีกคนหนึ่งเสมอ ถึงแม้ว่าจะมีความคิดมากอะไรบ้างอะนะ แล้วก็แบบบางทีอาจจะมีปากเสียงกันได้ด้วยนะ แบบว่าเข้าใจอะไรผิดแล้วก็ความเห็นไม่ตรงกันอะ ก็จะมีแบบเถียงๆแบบพูดคุยกันไม่ค่อยตรงอะไรอย่างเงี้ย ก็มีบ้างนะคะ ทำให้แบบว่าต้องมาพูดคุยบางครั้งที่มันอะไรอะ เขาเรียกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างปรับตัวบางอย่างในความสัมพันธ์ ซึ่งมองว่าทั้งคุณและก็เขาอะอยากที่จะปรับตัวเข้าหากันแบบสุดๆแล้ว คือแบบเท่าที่จะทำได้แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยมองว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่โอเคอยู่นะ ถือว่าราบรื่น แล้วก็อาจจะได้ไปเที่ยวได้ไปพูดคุยเริ่มมีแผนอะไรต่างๆในความสัมพันธ์ขึ้นมากขึ้น แล้วก็เออคิดว่าน่าจะเป็นเดือนครึ่งเดือนหลังที่ดีนะคะสำหรับชาวธาตุดินเนาะคนมีคู่นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันขอให้แบบเออมีแต่สิ่งดีๆขึ้นเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับเจาะความรักนะคะ ชาวธาตุดินนะ ครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมนะคะ ตรงหรือไม่ตรงยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของไอซ์ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปทำนายมาให้ชมกันต่อเนื่องนะคะ โอเค งั้นก็ขอจบคำทำนายเพียงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ